หลวงพ่อนาถนะครับ พระท่ากระดาน หลวงพ่อนาถวัดศรีโลหะ กาญจนบุรีนะครับ โดยท่านใช้ตะกั่วเก่านะครับ ตะกั่วในกลุ่นะครับ แล้วก็นำมารีด แล้วก็ปั๊ม ออกมาเป็นองค์นะครับ บางองค์ก็ ปิดทองนะครับ บางองค์ก็ไม่ได้ปิด บางองค์ก็ มีชนโลงนะครับ อยู่ตรง ฐานนะฮะตรงเข่า องค์นี้เป็นพิมพ์หน้าหนุ่มนะครับ สร้างประมาณพ.ศ. 2514 หลวงพ่อนาถวัดศรีโลหะ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ